สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับอ่า
ในช่อง
เที่ยวเที่ยวชิมในช่อง
<laughs> ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้เราทุกเคต้องเข้ามาดูช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงอะไรนะ แหลมบาลีไฮแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือไปที่เกาะกันต่อนะคะ ทุกท่านตอนนี้โอ้โห มีแต่เรือทั้งนั้นเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของเรา
โอ้ยคือเมื่อวานเนี่ย
แล้วก็ของเด็กๆ นั่นแหละ อืม
ไปไป
วันนี้มีใครมาบ้างนะครับ อืมไพรสอนหมูแบน ยานิด พี่แพน ออกัส ออแกรน อืม ตอนนี้กำลังเริ่มนะคะ ลงจากรถจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาละมา
วันนี้เราจะไม่นั่งเรือใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือแบบนี้เอาสิ
เนี่ยเรือแบบนี้มันจะเร็วหมู ตอนนี้เราจะแบบเอาแบบเรือเรือเล็ก
ลูกเขาอยู่ข้างหน้าด้วย
อืม เขาอยู่ข้างหน้า เพราะว่าถ้าเรือใหญ่นี่จะใช้เวลานานนะคะ อาจจะถูกแต่ว่าใช้เวลานานเพราะว่าเด็กๆวันนี้ก็อออกัสก็มีอาการแบบไม่ค่อยสบายแต่ว่าอยากมานะคะ
กลัวเด็กเมาเรือ
ก็เลยเอา
ไปรถอยู่คือเนาะ
เอาเรือใหญ่
อยากเมาเรือ
ฮะ ทุบเอง ดูอ่ะ คนเยอะมาก นี่คือเขากำลังจะมาลงเรือดูนะคะ ดู โอ้โห สุดยอดหมูเป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหม ใครเคยนั่งเรือมาแล้ว เคยไหม
นั่งเลยได้รับเลยจะทัวทัวเนาะ
ฮะ <laughs> ไม่เคยนั่งแล้ว
นั่งเลยนะมา
ไม่เคยไปเกาะอะไรเนาะตอนนั้น เกาะเสม็ด
บอกเราจะไปเกาะไหนอีกเกาะหนูเกาะแมวไหม
มีแต่เจ็ดเกาะ
ฮะ
ไปเกาะหนูเกาะแมวไหม
<laughs> เกาะหนูเกาะแมว เปิดดูนักท่องเที่ยวเขาลงมาเป็นบัสเป็นบัสเลยนะคะ ดู
ไม่จะร้อยคนได้เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะคะ
แฟน
มีน้ำตาล
เออยามกัน
นี่ดำปะ
อ่าน้ำตาลน้ำตาล
อ่ะตอนนี้ก่อนเราจะไปเข้าเกาะนะคะ ตอนนี้เราจะต้องมีอะไรนะครับ
แฟนเธอดิ
แว่นกันแดดกันก่อนนะคะ แฟชั่น แฟชั่น เออ คืออยู่แฟชั่นนั้น
แล้วกันแดดพี่ของร้านแดดร้อนมากเลยนะ
กันแดดกันแดด
อืม
เราต้องใส่กันแดดนะคะ อันละ
เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อันละหนึ่งร้อยเออลดหน่อยๆหลายตัวเกือบทุกคนนั่นเนี่ย
เดี๋ยวลดให้พี่ไม่เป็นไรหลายตัวเดี๋ยวลด อ่า
อันนี้เลยเนี่ยเท่ไหมเอง
ไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะ
ได้ได้ลองดู
ดูจากความนี้
เท่จังเลย
เออยังนี่ก็เท่เลยนะ
อ๋อนี่ก็จะเก็บคลิปบรรยากาศอีก
เฮ้ยไหม
เล่นพ่อ
เออ อันนี้ก็สวย
ใช่
ไม่ต้องซื้อหรอก
หมูเอาไหน อืม เอาหมูได้อันไหนหมูตกลงเอาไหนเอานั้นใช่ไหมโอ้เอา
อะไรบอกเอา นี่มันฝรั่งไหม ตัวไหนคือ
พี่แฟนใส่ของพ่อสารเก่าพ่อใช่ไหม
สองอันเนี่ยไหนคือ สองอันเนี่ย
อันนี้
อันนี้ป่ะ
อ่าลดได้เท่าไหร่พ่อค้าอันนี้เอาสอง
แค่โกหกพ่อหรือเปล่าวะ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
เดี๋ยวผมคิดทีเดียว
เอออ่ะสรุปได้ทุกคนเอา
เอาอันนี้ก็เอา
กี่กี่ตัวครับพี่
ใครสอนจ่ายหนึ่ง
ของผม สาม
สอง
สาม
สาม
สี่ห้า
ห้า ห้าตัวตัวละแปดสิบ
เออ
อ่า ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
แปดห้าสี่สิบ
ของผมสาม
ใช่ครับผม ยี่สิบสี่ ครับผม
ยี่สิบสี่อืม
โอเคครับ
โอ้ยอะไรให้
ใบเดียวใบเดียว
อีกใบเดียวนั่นเดินไปใบเดียวแล้ว
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว เอาพี่ติดติด
เอ้า
พี่ให้หมดแล้ว
โอ้
แม่มดีเถอะ
โอเคอันนี้สองตัวนะครับ
โอ้หมดพอดีเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
อ้าว
ไ
พี่
เอ
ป
อ
แล้วหมวกก็ขายไม่ได้อะสิ
สวัสดีนะครับ
หมวกขายยังไงคะ
<laughs>
ใบละร้อยค่ะลดได้
แม่ค้า
อ่านั่น
อ่าหมวกเอาหมวกหมวกใบละร้อยอีกนะครับตอนนี้
แบบผ้าก็มี แบบผ้าไหมเอาแปดสิบอ่ะเท่ากับน้องเขา
อ้าว
อืม
เอาไหมเด็กๆ
นี่ค่ะนี่เลือกได้เลยค่ะเลือกสีได้
แม่มีหมวกแล้ว
หมูยังไม่มี
เลย
อุ้ยหมูไม่ใส่หรอก
เอานี่
แบบไหนคะบอลแบบผ้าแล้วกันเอาแบบผ้าได้แต่คิดแปดสิบบาท
หมูน่ะ ปวดหนาว
เอาไว้
ลงทุนหมดนะครับตอนนี้
เลือกกันเลยค่ะเลือกกันเลย
หมวกก็จะใส่ <laughs> โอ้ปาดเพิ่นนี่กระแดงทั้งชุดเบื้องส่งกระแดง
เอาเด็กใจไว้เลยดิ
เอาแว่นตากระแดงเอาเข้ากันหมดเลย
เอาสีส้มไหมหรือสีเขียวนี่ลายนี่เด็ดๆนี่ใส่แล้วเจ็บปวด
มาหมูเหมาะกับแดงนี่แหละ
ไหนของเด็กเนี่ย
แม่เปื้อนไว้สิวันนี้
มันมีที่รัดคอรัดแน่นได้
ตอนนี้ยังไม่ถึงเรือเลยทุกท่านเราก็ช็อปกันแล้วช็อป
หมดหมดหมดไปหลายบาทแล้ว
ช็อปก่อนจะไปเกาะ
ยังไม่ถึง
เห็นไหม
ยังไม่ถึงไหนเลย อันนี้รถอะไรนี่
เออ
แปดสิบ เท่ากัน
สีแก้วสีอะไร
เท่ากันลูก
ต้องใส่ลูกมันร้อนเอาสีนี้เหรอ
แปดสิบ
ไม่เอาสีดำเหรอ
รถกับเกิดก็ได้แต่เบื่ออยู่
สีดำก็ได้
อ่ะเดี๋ยวให้เลือกกันก่อนนะคะทุกท่าน คือเรายังไม่ถึงเกาะตอนนี้เราช็อปกันกระจายก่อนรูปมันอยู่ข้างหลังเลยนะโห
เอาสีนี่บ่
เออสีรุ้ง เออแพนชอบสีนั้นเหรอ
ไม่รู้แฟนเอาสีอะไร
หมดแล้วเหรอ
มายังยัง สีเขียวก็สวยได้เนี่ยแต่มันยังไม่เอา
โอ้ยสีรุ้งมันสวยกว่านะแพน
ยังไม่ได้ลงเรือเลยหมดเป็นพันแล้ว
สีลุงนะ
เออสีนั้นสวยกว่าแพนนั่นนะสีสันนั่นนะ
ไอเจของผมไอสอง ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
กี่ใบคะ
อืม
สอง
สองใบก็ร้อย
สามนี่ดิสามอีแพนนี่
สามอีเฟนบ่
เออนะ
เท่าไหร่ล่ะ
สองร้อย
สามใบ
ตกเลข สองร้อยสี่สิบอ่า
โอ้ยหมดไปสองร้อยสี่สิบสองเดือนแล้ว
เออเลขสี่ออกสองสี่ดิ อ่าเดี๋ยวเจอกันที่เกาะเลยอีกทีนะคะ
โอ้ยขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
นี่พร้อมแล้วครับทีมงานอะไรครับ
ทีมงานมาเฮีย
ฮะ
มาเรียมาเรีย
<laughs> ทีมงานมาเรียก
ไม่ใช่มาเฟียนะครับ
ไม่ใช่มาเฟียดูนะครับ ดูได้หมวกได้แว่น ครบกันทุกท่านแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ กำลังจะลงสะพานมาแล้วนะคะฮะ
กำลังไปกัน
กำลัง
เราไปเสียลูก เราอยู่บนห้องน้ำนี่นะโอ้น่าจะกัน
โอ้โห ตอนนี้นักท่องเที่ยวนี่เป็นคณะเขาจะมีผ้าแดงของเขาเนาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
สัญลักษณ์ประจำกลุ่ม
อืมสัญลักษณ์ประจำกลุ่ม บางบางคณะผ้าแดงบางคณะผ้าลาย โอ้ หมูตื่นเต้นไหมครับ ไหนไหนหันหน้ามาครับ
แม่เหมือนนักท่องเที่ยวเลย
เอียเหมือนนักท่องเที่ยวมากเหมือนแบบเด็กต่างประเทศมาเลย เด็กเกาหลีหรือเปล่านี่ ตาติบๆด้วย
I am so
อ๋อ I am sorry บอก <laughs> Where you from?
โอ้โห
บ่ฮู้ <laughs> อ่า where
คุณมาจากไหน
where you from มันมาบ่ฮู้ นู่นพัทยาซิตี้นะคะ ทุกท่านนู่น รถของเราจอดอยู่ด้านนู้นนะคะ
ทำให้คนล่างตาทากล่าง ก็ใส่ขวางงานเดี๋ยวเรามานะคะ
อยู่ทางนี้เหรอ อยู่ซ้ายหรือขวา มันจะมีชื่ออยู่ มันจะมีชื่อ ท่าเรือของเรา อันนี้เราจะขึ้น เรือเล็กนะ เราไม่ได้ขึ้นเรือใหญ่ ทีมนี้จะเป็นผ้าสีม่วง ในนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
你到岛上你丢了，我拿照片找你哥，人太多了，要配合一下工作好不好？哎，好，对对对，要配合一下工作。
โอ้โหไบรโซนเป็นผู้นำเลยนะคะ งานนี้นะคะ วันนี้สีฟ้า เข้ามาเป็นกลุ่มทัวร์อู้มีแต่สาวสวยๆเลย ของเรากลาง
อย่าเพิ่งไปเยอะนะครับเดี๋ยวโป๊ะแตก
<laughs> ทีมเรามีแต่คนแบบว่า สมบูรณ์เนอะหมู ดูนะครับ
นั้นผ้าแดงทีมงานผ้าแดง
กางเกงแดงนะครับ กระเป๋าแดง หมวกแดง
เข้ากับทีมทีมนั้นได้เลยนะหมู
เออ มาดวันนี้ วัยรุ่นมากเออลืมให้เอารองเท้าแดงมาใส่ด้วย
ภาษาซื้อมาให้เลยนะนี่
เราโป๊ะกลางใช่ไหม
โป๊ะกลาง
โป๊ะที่ห้าเลย
เออเขาว่าโป๊ะที่สามไม่ใช่บ่
มันมีอยู่สาม
อันนั้นโป๊ะที่สี่
นั่นโป๊ะสาม เรือเร็วดิ
มีมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเราเราหาท่าเรือของเราก่อนนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาถึง
สวยเข้าไปก่อน
ถึงอะไรนะท่าเรือที่เราจะลงแล้วนะครับ ดูสาวๆหมูมาถ่ายรูปกับสาวๆหน่อยสิ นี่มายืนตรงนี้อู้ทำไมสวยๆแท้นน ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเป็นมาดูอะ สาวๆสวยมากเลย
ตาเจ๊กเลย
สาวเจ๊กบ่หน้าตาหน้าเขาเนียนมากเลยอะอุ้ย แต่เนยยังดูหน้าเขาหน่อยนะอืม ดู
โอ้เราอะ
สวยจริงๆสวยจริง
แต่มันเจ๊กเลย
ๆบอก
เกาเหลา
พอเราญี่ปุ่นเกาหลีเออ โน่นมาแล้ว
อยากอยากให้มันเป็นเรือนั่นนะแม่
ไหนมันก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วเรือใหญ่เขาลงตรงไหนกัน
นู่นนู่นนู่นแม่
อ๋อ
สองก้อนครับ
ฮะ
แม่เรือใหญ่มีสไลเดอร์ด้วย
ซ้ำเลยลือ ซ้ำคุณนะซ้ำคุณนะ
ไม่ทราบไม่ทราบ
โน่น เรือใหญ่เรือใหญ่ทางนู้นนู่นแพนู่นเรือใหญ่นู่น อืม
เอ้ยแล้วก็
เราต่อยสตางค์แล้วทำไมต่อยสตางค์กว่าตัวแล้วมัน
จ้างดี
โอ้ดูครับ เฮ้ย ตื่นเต้นเหลือเกิน
อ่ะต่อสู้ด้วยกันเราจะเราสู้ได้ไหม เราจะเราสู้นี่มันสู้เลย
จะกล้าข้ามขึ้นไหมนั่น
จะกล้าไหม
ย่าเนี่ยจะไม่กล้า
กล้าขนาดขนาดบันไดลิฟต์เองยังกลัวเลย
ดีเลยนะเดินหน้าขึ้นนะแป๊บเดินลงเลยลงด้วย
ไม่เสียเด้อดูดูมาเนี่ยลงไปเลยบ่
จะลงไปเลยตัว
อย่าเพิ่งลงไปหมูเดี๋ยวเองเครื่องเคลงเครื่องเคลง นี่ก็จะให้ชมบรรยากาศย้อนหลังนะคะกับการ <laughs> สาวๆต่างชาติก็ขึ้นลำนนแล้วนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะคะทุกคน ที่นั่งบนเรือนะคะเพื่อความปลอดภัย อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนนั่งเรือกันเลยนะคะ อ่ะตอนนี้
พี่ใหญ่ไปนั่งกับเด็กคนนึงนะครับเอาเสื้อไปใส่ด้วยนะครับพี่
เดี๋ยวผมไปใส่ไปนั่งเป็นเพื่อนก็ได้
เอ้าพ่อเดี๋ยวมานั่งตรงนั้นกับหมูเอา ตอนนี้หมูได้นั่ง
เสื้อเสื้อใส่กันห้านาทีเอง เมื่อวานโอ้โหกว่าจะแต่งตัว
โอ้ได้นี่นั่งสบายมากเลยได้ชมวิวด้วยนะคะดู
ลูกเข้าโรงเรียนน่าจะช้าหน่อย
ไป
เดี๋ยว
วางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราอยู่ข้างหน้านะครับ ใส่วะใส่เสื้อก่อน
โอ้ขนาดลงเรือมาก็เริ่มแบบมีอาการแล้วนะหมู
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ อ่า ไหนเสื้อ
เมาพามา
เนี่ยเอาออกมาให้ป้าหน่อย เออ อ้าวหมูทักทายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ส่งพ่อลูกนี้ ถ่ายบรรยากาศให้ชม คลิปหน้านะคะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ